พระโสดาบันรู้จักอินทรีย์หก ภิกษุทั้งหลาย อินทรีย์หกอย่างเหล่านี้มีอยู่ หกอย่างอะไรเล่า หกอย่างคือ จักขุนทรีย์ โสตินทรีย์ คานินทรีย์ ชิวหินทรีย์ กายินทรีย์ มนินทรีย์ ภิกษุทั้งหลาย เมื่อใดแล อริยสาวก มารู้จักความก่อขึ้นแห่งอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักความตั้งอยู่ไม่ได้แห่งอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักรสอร่อยของอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักโทษอันร้ายกาจของอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ รู้จักอุบายที่ไปให้พ้นจากอินทรีย์ทั้งหกเหล่านี้ ตามที่ถูกที่จริง ภิกษุทั้งหลาย เมื่อนั้นแหละ อริยสาวกนั้นเราเรียกว่าเป็นพระโสดาบัน ผู้มีอันไม่ตกต่ำเป็นธรรมดา เที่ยงแท้ต่อพระนิพพาน จักตรัสรู้ธรรมได้ในกาลเบื้องหน้า